อยู่ครับ โอ้โห มาแล้วครับ กัดแล้วนะครับแต้มแรกนะครับของวันนี้ ก็สวัสดีนะครับนานานักตกปลานะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Golf Fishing ครับวันนี้เราก็จะมาตีปลา ก็จะเป็นนาน้ำท่วมนะครับ ที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ข้างหลังนะครับนี่ครับก็เป็นไม้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะครับ นี่มาค่ำครับ หลังจากไม่ได้ตกปลามาเป็นเดือนนะครับ แล้วโอกาสนี้ครับ วันนี้เลิกงานเร็วนะครับ ก็เลยออกมาเร็วนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ใช้กบยาง Golf Fishing ครับสีเขียวครับ ชมกันเลยครับ ว่าวันนี้เราจะได้ ปลาแต้มแรกของเดือนหรือเปล่านะครับนานะ ชมกันครับ ก็มาชมต่อเลยนะฝั่งนี้ ว่าจะมีตัวกัดหรือเปล่านะครับย้ายมาแล้วเมื่อกี้นี้แดดส่องตา ตรงนี้น้ำใสปิ้งครับ เดี๋ยวจะ เดินข้ามไปดูนาข้างหน้านะครับ นี่ก็ มีช่องเหมือนกันนะ ไม้สวยครับตรงนี้ แต่กัดไม่กัดไม่รู้นะ มีปลาหรือเปล่าครับนั่นนะ เดินจนจะรอบแล้วนะครับ กัดยาก เดินช่องตีหมอตียาวๆ ไปช่องนี้แล้วกันนะ ข้างฝั่ง อยู่ครับโอ้โห มาแล้วครับ กัดแล้วนะครับแต้มแรกนะครับของวันนี้ นึกว่าจะไม่มีตัวครับ ครับกัดกบยาง Golf Fishing นะครับสีเขียวนะครับ นี่ครับ ติดตัวเดียวครับ ติดหรือเปล่าติดเข้าลิ้นนะครับ นี่ครับ กบยาง Golf Fishing สีเขียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้แต้มต่อไปหรือเปล่านะครับ หายากครับปลาช่อนช่วงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูตัวนะครับอีกฝั่งนะครับเดี๋ยวจะกลับกล้องนี่นะครับก็ เป็นปลาช่อนนะครับกัดกบยาง Golf Fishing นะครับสีเขียวนะเข้าไปเต็มปากนะครับ นี่ครับ แต้มแรกนะครับของเย็นนี้นะครับ พอได้หาคันไม้คันมือนะครับไม่ได้ตกปลามาเป็นเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยว รอชมตัวต่อไปนะครับว่าจะได้อีกหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับวันนี้ก็ นะครับแต่ปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับกัดกบยาง Golf Fishing สีเขียวนะครับวันนี้ ก็ไม่แห้วนะครับ ไม่ได้ตกปลามาเดือนหนึ่งครับฝีมือก็ยังเหมือนเดิมนะครับ หรือฟลุกก็ไม่รู้ครับนะ รอชมคลิปต่อไปนะครับยอดครับ